ได้มา6แพ็ควันนี้ได้มา12แพ็คมี4ซองกับ12ซอง เปิด
มาแล้วกับการ์ดที่ลุงมอสยืนรอนอนรอให้มันมีแถวเซเว่นไกลบ้านจาก 6 แพ็คแรกที่ตรวจเจอแถวโซนสนามบินสุวรรณภูมิและอีก 12 แพ็คที่พบเจอตรงโซนเมกาบางนาในซอยบางแก้วก็ไปสอยหมดยกราวไม่ต้องสาวความยืดยืนอืดต่อไปว่าจะเอาเงินที่ไหนซื้อข้าวกิน เอาล่ะมาจัดกันก่อนเลยกับ 6 แพ็คแรกกับ 12 ซองที่ลุงมอสมีความมโนอยากโอ้อยากอวดว่าหากได้การ์ดที่ลุงมอสโชว์ให้ดูนี้ลุงมอสก็จะมีความสุขขนาดไหนใช่การเหล่านี้คือกระดาษ A4 ที่ลุงมอสปริ้นมาตัดใส่กรอบนั่นเองเพื่อใช้ทำคอนเทนต์และเป็นแรงบันดาลใจเท่านั้นไม่สามารถนำไปเล่นแข่งจริงได้นะครับ จากนั้นก็มาเริ่มแกะกล่องออกจากซองและนำมารวมกันเราก็จะได้ทั้งหมด 12 ซองเป็นซองของชุดสเตลล่าสายฟ้าฟาดตัวหลักก็เจ้าปิกาจูของเรานั่นเองครับ มาเริ่มกับซองที่ 1 เปิดจึ้งจึ้งปังปังขยับกันไปเห็นไหมนั่นมันการ์ดสายตาของมิคังแล้วไปต่อกับซองที่ 2 ไม่ว่าจะเจ้ากระทิงหรือจะเป็นดราร์กบอลก็ไม่ต้องย้อนกลับไปมันก็มีแต่ใบขาวๆสาวต่อไปกับซองที่ 3 ความงามที่เผยให้เชยชมกับการ์ดระดับ double rare
มีไหม มีแสงมีแสง โอ้ มิโคลาคอส
โตคารอส EX ที่มีความสามารถเกล็ดส่องประกายที่จะไม่สะทกสะท้านกับการโจมตีหรือเอฟเฟกต์ต่างๆจากโปเกมอนฝ่ายตรงข้ามตระกูลเทรัสตัล
มิโลคารอส โอ้สวยมาก ครับ
แถมถ้าโจมตีก็กวนประสาททำให้ติดสถานะหลับได้ ไปต่อกับซองที่ 4 ยาคุเดะตะขาบน้อยแมวน้ำสีฟ้าและตามมาด้วยขอบการ์ดที่มันเงาวิบวับวิบวับเป็นระดับการ์ด
มีไหม อุ้ยมีแสงว่ะ
double rare
โอ้
แบ็คคิวแรม
อือหือคูแรม
EX ธาตุน้ำที่จะเก่งมากๆหากตัวมันได้เจอกับโปเกมอนพวกมังกรสามารถทำให้ติดสถานะชาได้แถมท่าโจมตี
คุณพระเจ้า
2 ก็ยังโหด 250 damage แต่ก็ต้องแลกมาด้วยกับแรงสะท้อน 30 damage ด้วยเช่นกัน ซองที่ 5 โรตอมแซงกูดแล้วรูดไปน้องแมวน้ำตามด้วยใบเงาๆเจ้าทารูเปิลกับ
เดี๋ยวไม่มีมันต้องเงาว่ะ
art rare สวยๆงามๆตามท้องไร่
แอปเปิลมาอีกแล้ว โอ้
ซองต่อไปการ์ดเทรนเนอร์อย่างเคาน์เตอร์แกนที่สามารถลดพลังงานจี้ใส่ได้หรือเจ้าเดเดนเน่สุดน่ารักและน้องเป็ดแควกแควก และมาแหกโค้งตรงเจ้านัตซี่ฟอร์มอโลล่าระดับ EX ที่มีเกราะป้องกันตัวเองเมื่ออยู่บน bench แถมถ้าโจมตีหนึ่งพี่เกก็สามารถเลือกติดจี้พลังงานที่อยู่บนมือได้ตามใจชอบเลย
เงาไหมเฮ้ย
ไปต่อกับซองที่ 7ที่เด็ดก็ว่าได้โซเบลดก็มาอีกแล้ว
มาโอ้โหโซเบรอีกแล้ว
เป็นการ์ดสวยงามระดับ
อะไรจะขนาดนั้นครับพี่น้อง
art rare ที่มีความสามารถทำลายการ์ดพลังงานพิเศษของฝ่ายตรงข้ามได้ทุกใบ
เกินไปแล้ว โอ้ย ไม่ต้องนอนกันแล้วครับ
ไปต่อกับซองที่ 8 มิไรดอนคิวคอนน้องมารินเจ้าซารุด double rare ริงวายร้ายสายดูดพลัง ไปต่อกับซองที่ 9 เลขสวยช่วยกันดู ว่ามันมีอะไร
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ซองที่ 10 ขยิบตาข้างหนึ่งนึกไม่ถึงว่าจะเกลือ ซองที่ 11 แอดปริวดาดารินโซเบตแบบธรรมดา ต่อด้วยลีลาสุดยอดกับซองสุดท้ายบอกได้เลยว่าเห็นแล้วขนลุก แรคอยสายดูดนั่นเอง เอาละครับ ก็ครบกันไป 12 ซองมาดูบทสรุปกันเลย
เอาละครับก็มาสรุปของที่ได้กัน ก็จะเป็น สาวรูป มิโลคารอส EX แรคิวเรม EX แล้วก็ซี่ EX ฟอร์มออโรรา ก็คาวดูเปิล AR สุดท้ายด้วยก็เป็น โซเบรดก็ถือว่าโอเคนะครับ12 ซองได้มา6ใบ ใช้ได้ใช้ได้